สวัสดีทุกคนกันนะครับ อยู่กับช่อง K3Chanel นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันใน Roblox กับแมพที่มีชื่อว่า Anime Saga นะครับ ซึ่งคือแมพที่ กำลังจะเปิดในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ผมอ่านวันที่ สิบสาม นะครับ ก็คือไม่รู้ว่าจะลงวันไหนหรอกนะ แต่ว่าคลิปนี้นะครับก็จะมา ทำการ preview น้ำก่อนนะครับ ว่าแมพนี้ Anime Saga แมพใหม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ก่อนจะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย ซึ่งเข้ามานะครับ ก็นี่คือล็อบบี้ครับทุกคน ใช่ นี่คือล็อบบี้ แล้วก็นะครับจะมีคาตาคุริซึ่งก็คือ สำหรับเป็นเหมือนกับอะไรนะ level milestone นะครับ ก็คือจะนี่ได้รับรางวัลไป โอเค ก็เสร็จแล้วก็จะด้านขวานะครับ จะมีเป็น summon นะครับ คือจะเป็นการสุ่มตัว ซึ่งตัวตอนนี้ก็เป็นโซโลสติคาเกโนแล้วก็เอสเกตนะครับ ซึ่งตัว mythic นะครับ เราต้องได้ เราจะได้แต่เมื่อเลเวลสิบห้าขึ้นไปนะครับ ก็ผมขอลองสุ่มสักรอบเพื่อจะได้ legend คือผมสุ่มมาผมยังไม่เคยได้ legend สักรอบตอนนี้ เฮ้ยทุกคนผมได้ legend แล้ว ผมว่าสีทองมันคือ legend ใช่ไหมขอโซโล ขอโซโล คาตาคุริหลุดตู้ทุกคน ได้ได้ได้ตัวนอกตู้ ก็นี่ผมได้ คาตาคุริมาทุกคนโอเคผมได้ตัวมาใส่ละ ลาก่อนซึโกะ โอเคก็ summon จะเป็นแบบนี้นะครับตัว summon ที่ผมปิดเสียงเกมก็คือทุกคนเสียงเกมดังมากมันดังแบบกลบเสียงผมมิดเลยอะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเดินไปฝั่งนี้ก็จะมี play นะครับ คือเป็นเริ่มเล่น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นท่าเต้นนะครับ ไม่ใช่ เอ๊ะใช่ท่าเต้นไหม ไม่ใช่ทุกคนเอาไว้ซื้อตัวละครนะครับทุกคน อันนี้เป็น เหมือน เป็นตัวเล็มนะครับ ผมไม่รู้วิธีหากันตอนนี้ แล้วก็นะครับเข้ามาตรงนี้ข้างๆ leaderboard นะครับ จะมีที่ใส่โค้ดนะครับ ตัว friend นี่คือที่จะใส่โค้ดนะครับวันนี้ ก็ตอนนี้โค้ดนะครับที่มาคือโค้ด release นะครับ ก็เอาเลยกันเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคน เป็น R E L E A S E ก็ผมใส่ไปแล้วนะครับเลยใส่ไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้จะมี trade reroll ทุกคน ซึ่งผมขอสุ่มให้กับคาตาคุริเลย ไม่ใช่เตอริ คาตาคุรินี่ทุกคน ซึ่งนะครับก็จะมีเป็น buff Swift เนี่ยทุกคนผมว่า buff โกงอยู่นะแบบมันวิ่งเร็วขึ้นห้าแล้วก็ลด cooldown อันนี้คือ รับ damage ลดลงแล้วก็เพิ่มเลือดอีก อันนี้ก็เป็นแบบ damage กับเลือด ก็ buff ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ buff Doombringer ก็คือเพิ่มโอกาสคียี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเปิดพลัง Destruction Mode นะครับ ซึ่งก็จะบวก ซึ่ง buff เนี่ยเขาจะบวกเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็ลด สี่สิบ การ damage นะครับ แล้วก็เป็นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown skill แล้วก็เป็นแบบ buff ลุงทั่วไปนะครับ โอเคมา ลองสุ่มให้คาตาคุริสักรอบ Swift สอง ดูกากคุยทุกคนสวิปสาม มันวิ่งเร็วมันไม่มั่งเร็วไม่ไม่อะไรวิ่งเร็วอะ Guardian ไม่เอา Phantom ทุกคนผมได้อะไรไม่รู้สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือผมว่าผมมีปัญหากับตัวของ Phantom ผมว่ามันเหมือนกับ Swift สี่เลย มันคือจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed แล้วก็ลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ cooldown นะครับแล้วก็โอกาส critical เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้อยู่คนไม่แย่เท่าไหร่ โอเคนี่คือเป็นโซนของสุ่มเทเรียนะครับแล้วก็จะเป็น โซน เอ เอฟ เค รูผมขึ้นมาโชว์นะครับแล้วก็เป็น stat เอาไว้แบบ นี่ทุกคนเป็นแบบสุ่ม stat ของเรานะครับ นี่ สี่ลบลบ สิบเปอร์เซ็นต์ damage สุดยอดแล้วมีตาผมมายังดูดีแต่ยังลด สิบเปอร์เซ็นต์ damage เลยทุกคนผมได้เกลือมาก อ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็น shop นะครับ ก็เป็นร้านค้าที่ เอาไว้ซื้อของนั่นแหละก็คือซื้อพวกแบบยาเลเวลซื้อพวก ต่างๆครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนี้ แล้วก็นี่เป็นท่าเต้นทุกคนแบบมาปลดล็อกท่าเต้นกัน แล้วก็บอกว่า map นี้นะครับไม่ใช่ map Tower Defense มันคือ map dungeon ทุกคน แล้วก็มีจามันบูนะครับเอาไว้ให้เรา craft ของ พวกนี้นะครับค้านะครับพวกของ Evo ผมว่านี้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่ Evo ทุกคนสับ Evo ตัว ขนาดคน Evo ได้ไหมไม่ได้ ผมว่าตัว Evo ต้อง mythic ขึ้น แล้วก็โอเคแล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหลังเสานี้สำหรับคนที่เข้ากลุ่มแล้วกดไลค์ Game นะครับเขาจะได้ของรางวัลทั้งผิดเหมือนเป็น หนึ่งพัน ทองกับห้าร้อยเพชรทุกคนอย่างนี้ โอเค ก็ผมขอโชว์สุ่มสักนิด เผื่ออุ้ยทุกคนเอ๊ะ เห็นไหมทุกคนมันรีแต่เมื่อกี้ครับผมได้ อ๋อถ้าเกิดได้ตัวรีเจนหน้าตู้จะ รีตัวโซโลโอเค มาแล้วผม แล้วคือ ผมทุ่ม reroll ไปกับทางที่หมดแล้ว ขอสัก buff หนึ่งให้กับ โลโรอาโซโลฟุบ Swift สอง ผมว่าผมมีปัญหากับ Swift จริงละ ก็ไม่เป็นไร ถ้าแต่โซโลผมดีแค่ไหนมาดูกัน ถ้าโซโลผม อุ้ย ค่อนข้างน่าภูมิใจถึงแม้เลือดจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่าก็ดีกว่าตาคูรีที่มันลด damage ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ทุกคน อ่าแล้วก็ตรง shop นะครับจะมีเป็นร้านค้าที่แบบมีแพ็คนะครับหนึ่งร้อย reroll spell จะเป็นแบบตัวของที่สุ่มเสร็จสุ่มแต่นะครับแล้วก็เป็น starter bundle นะครับแล้วก็เป็น game pass lucky super lucky แล้วก็ วี ไอ พี ที่จะทำให้ลดราคาการ summon ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้ เอ เค Reward สองเท่า ก็ game pass นิดเดียวคือเป็นพวกแบบซื้อเพชรซื้อเงินซื้อ reroll นะครับ โอเคมานี่สลับโซนของ game pass utility นะครับก็เป็นพวกแบบเก็บของต่างๆอ่านี่คือไปที่วัดทุกคนจะมีโซนของ Summon Evo Leaderboard เอ เอฟ เค Stat Trade แล้วก็ Shop Shop Go นะครับ แล้วก็ Quest นะครับก็เป็นแบบอ่าอ้าวผมติด quest นี้ด้วย quest อะไรอะ Clear Act ได้เพชรอีกสามร้อยหกสิบ โอเคแล้วก็มี Infinity โปรไฟล์ก็นี่จะแบบตัวละครนะครับว่าเรามีเราใส่ตัวบ้างตอนนี้แล้วก็มียศด้วยซึ่งแน่นอนผมใส่ยศ content creator โอเคมาเราไปดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับเออแล้วก็โซนของ เอ เอฟ เค Room นะครับผมให้ดูกันแล้ว ได้เพชรมีได้เงินไม่ได้โลซึ่งได้โลได้นานสุดประมาณนี้โอเคทุกคนมา เราไปดู gameplay ดีกว่าว่า gameplay ทำแบบนี้จะทำให้ดีเลิศขนาดไหน ซึ่งบอกครับมันเป็นแนว dungeon ไม่ใช่แนว Tower Defense นะครับเกมนี้ ถ้าคือใครถามว่ามือถือสามารถเล่นได้ไหม ที่ผมผมเล่นในมือถือตอนนี้ผมเล่นในมือถืออยู่เล่นได้ ก็อาจจะแบบถ้าเกิด โทรศัพท์ไม่ได้ดีมากก็อาจจะพอกระตุกนิดหน่อยครับผมว่าโอเคมาเรามาเริ่มดีกว่า ผมขอโชว์เป็นด่านมารีแล้วกัน ฟึบนี่ทุกคนแล้วก็เออแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับแบบนี้ผมดูแล้วมันสามารถเล่นได้ทั้งหมดสี่คนนะครับก็คือนั่นแหละเล่นได้สี่คนที่บอกว่าทุกคนด่านบอสอ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่าไงนะตรงโซนบอสค่อนข้างยากทุกคนผมว่าแบบยากใช้ได้เลย ถ้าเล่นแบบไม่ได้แบบหลบตลอดนะผมว่าตายได้ง่ายๆนี่คาตาคุริผมยังไม่เคยคาตาคุริด้วย ตัว legend จะโหดขนาดไหน อึกกุบฟุบฟุบ skill Z โอ้ skill คืออะไรอ่ะอ๋อทุกคนเป็นแบบ อโมจิเอ้ยทุกคนเท่ทุกคนดู skill อโมจิตี ไม่ต้องตีเองโมจิตีมันตีมัน skill X เอ้าอ๋อลูกสุดท้ายแน่เลยทุกคน X ลูกสุดท้ายแน่เลย ต่อไป skill C โต มาก็แบบเป็นท่าของหุ้ยทุกคนตื่นมากท่าของคาตาคุรินะครับ ผมต้องรอดู skill X ใหม่ มานาหมด อ๋อทุกคน อ๋อมันกิ้งแบบ damage หก damage ค่อนข้างเบาครับแต่มันแบบกิ้งได้ มา skill อ้าว skill คุณภาพนี่ทุกคน skill คุณภาพดีอันนี้ ต่อย ต่อยแบบนี้ระวังโอเคมาเมื่อกี้ที่ตัวของ คาตาคุริเสร็จแล้วมา skill โซโลดีกว่า ซึ่งโซโลนะครับเลือกอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับก็ขอลอง mana ก่อน skill แรกนะครับ skill C ชื่อว่าโอนิกิริ skill Z ชื่อว่าซาราสิปาวฟิสิกนะครับ ปาวฟินิกแล้วก็ skill X คือ Dragon Twister นะครับวันนี้ โอเคมามาดูกัน skill C โอนิกิริพุบ นี่ทุกคนเท่ สามดาบ กราฟิกเล่นงานกันเพื่อแบบจะได้แบบดูดีขึ้นนี่ทุกคนโซโลอย่างเท่ นี่วิชารับสามดาบต่อไป skill Z พอสามสิบประการ ก็แบบปล่อยขึ้นดาบไปนะครับวันนี้ ทุนโซโลเท่มากเลยอะต่อไป Dragon Twister ถ้าหมุนไหม อ้าว ผมว่าต้องกดค้าง โอนิกิริ ฟึบ เท่มากทุกคนโซโลระดับ legend ของเรา ค่า X ฟูดากอนทวิตเตอร์ รังมันอยู่ไหนอะปกติที่แบบทุกคนจะมีรังเรืองแสงอยู่ข้างๆนะ เอาเป็นว่าทุกคนถ้าเกิดคนเห็นแบบเป็นกล่องรังสักอย่างแล้วแบบมีเอฟเฟกต์เรืองแสงอยู่ทุกคนไปตีได้มันจะได้เลือด จะได้แบบได้ได้ เอช พี มาครับได้ละยี่สิบ พรสองร้อยสิบประการ ยิงมาซูก้ามาเลยเหรอลองตายแล้วกันคือมันเกิดใหม่ได้ไหมทุกคนมาดูกัน ตุบตุบ อ๋อทุกคนก็คือถ้าเกิดตายนะครับเวลาจะลดไปสามสิบวิ แล้วเกิดใหม่แบบสองตัว พร้อมมานะ อ๋อทุกคนว่าเราตีธรรมดาอีกได้ด้วย ทุกคนโกงนะเนี่ย โอเคเอาทุกคนหวั่นบอลแล้วทุกคน นั่นมันกระสอบทราย แห่งกองทัพเรือ เฮ้ย เจ้ากระสอบทรายโอ้โหทุกคนกระสอบทรายมันแรงขนาดนี้ ตายเลย มันกระสอบทรายจริงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรพร ไม่ใช่พรอเนกิริ ดากอนทวิตเตอร์ โอ้ ภาษาสิบประการ ลบ โอ้ยไม่หมดแต่เนี้ยเดี๋ยวก็มันแป๊บเดียว ฟืบ ลบ เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย ถอยหลังนิดหน่อย แล้วก็ ดากอนทวิตเตอร์ไว้ทุกคนนี้ ทุกคนไปแล้วสามสิบวิเพิ่งเห็น แย่แล้วสามสิบวิแย่แล้ว ตีสดอย่างเดียวงานสามสิบวิตีสดอย่างเดียว เอื้อไม่ทันทุกคนโอเคไม่เป็นไรทุกคน ก็แบบเรื่องเหลือหนึ่งร้อยไม่เป็นไรโอเคมาก็คือ เกมเพลย์คร่าวๆก็จะมานี้ทุกคนก็อันนี้แบบผมติดเล่นไปนิดนึงแบบแรกๆครับไม่ค่อยตั้งใจ โอเคอะ gameplay คร่าวๆคือประมาณนี้ก็แบบ ผมประมาทไปนิดนึงนะก็คร่าวๆในแมพ Anime Saga ก็จะมีประมาณนี้ครับก็แนะนำว่าเพื่อนมาด้วยใช่ทุกคนไม่งั้นเพื่อนไม่งั้นจะแบบ ชะตากันเลยกับผมโอเคคลิปนี้ก็ต้องจบนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวันที่แมปเปิดก็คือวันพรุ่งนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ